ไว้เล่นอะไรไว้ หืม ยึกยึกยักยักมันคืออะไรโอ้ยมันคือ <laughs> อะไรวะ เรียกว่ากิ้งกือ มาแล้วหรือ มาค่ะ คุณจะกินตรงไหนล่ะคะคุณไว้คะวันนี้คะ วันนี้มานั่งกินตรงนี้ก็ได้มา มา มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคล จุ้งจุ้งจุ้ง ไอ้ดำไปไหน ดำไม่มาเลยนะดำอ่ะ ดึกๆมันจะมาไหมเนี่ยไว้ อะไรมาดำใช่ดำป่ะเนี่ย แม่เดินไปดูอ่ะ ไปไปไป ถอยมาครับ <laughs> ให้มุมกล้องกันนะคะ คุณคะ วันนี้กินมุมนี้นะ ไม่ต้องไปกินที่ VIP แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวแม่มาปั่นให้ กินไม่หมดแต่แม่มาเช็ดเอาให้อ่ะ ระวังหมาก็พออ่ะกิน แม่เดินไปดูซิว่าอีดำป่ะเนี่ย น้อง ลืมชื่อ ไปแล้วนะครับ
มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย
มาจ้า มานี่ลงมาอันนี้มีมดหรือเปล่าเททิ้งก่อน แบ่งหมูกินบ้าง
ถ้ากลัวมันจะทึบก็ใช้เป็นระแนงใช้เป็นระแนง ไม่ใช่ถ้ากลัวมันทึบก็ใช้เป็นระแนง ใช้เป็น อันนี้ไม่กั้นในใส่โลกเลย บอกว่าขนาดไปพูดไปกับยานะ
ไอ้ส้มไม่เห็นเลยอ่ะลูก
ยาไม่ดัก ใหญ่อะ
ไอ้ส้มไม่เห็นมาเลยเนี่ยเมื่อวานก็ไม่มา
รถพ่อเขาจอดหน้าบ้านเลยห้ามเลยเส้น
ส้มส้ม
มีการบอกห้ามเลยเส้นด้วย
ไม่ส้มไปไหน ไม่เห็นมัน2 วันแล้วนะ
แล้วห้องเดียวตรงแล้วเล็ก
นี่ลงมากินตรงนี้สามสีอ่ะ
แล้วก็สองห้องสองห้อง5,000อยู่บ้านเก่า
ส้มไปไหนเนี่ย2 วันแล้วนะเมื่อวานก็ไม่มาโอ้ยลูกเอามาหันมาตูดไปทางนู้นค่ะหันตูดไปทางนู้นค่ะโอ้เกรงใจค่ะเกรงใจท่านผู้ชมนี่ค่ะ แม่บอกให้หันตูดไปทาง ไม่ใช่หันตูดจ้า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  อะไร เอาอีกเอาอีกหันตูดไปหากล้องนี้แม่อีกแล้วมันเป็นอะไรกัน ว้าย ไอ้ส้มไม่มากินแค่นี้เนาะ ถ้ามันมาก็ให้มันกินอาหารเม็ดบอกมันนะ ไม่อยากอยู่ กินอาหารเม็ดไปเลย ไปละวันนี้แม่รีบ แม่ดึกโอ้ยไม่ใหญ่ตูด มันจะหนีไปไหนนี่ ก็บอกว่ากลัวกล้องเหรอ ไอ้ดำกลัวกล้องที่ไหน ไอ้ดำมันชอบออกกล้อง ใช่ไหมลูก ไม่ชอบก็ต้องชอบรู้เปล่า ชอบเปล่าถอยมาเลยสิเดี๋ยวถอยมาเลยลูกอ่ะถอยครับอุ้ยเลือดอะไรอ่ะ เฮ้ยเจ๊อ้อ เลือดอ่ะ
อะไรน้ำเหลืองเหรอ
หือที่ไหนมันเนี่ย โอ้ยดำ
ใช่ปะ
มันนี่ลูกมามันนี่ซิมาให้แม่ดูก่อนมา เจ็บอีกแล้วเองอ่ะ อันนี้เลย โอ้ย ได้เลือดอีกอะคุณเลย มาคุยกันเลย มาคุยกันนี้เลย เลือดอะไรหยดติ่งติ่งเนี่ย ไหนดูสิ ตรงไหน ไอ้ดำเอ้ยตรงไหนอะเจ๊อ้อ
ใช่หรือปะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองหากันนะเอาไฟส่องก่อน อุ้ยนี่ไงที่อกเขาเหรอนี่ที่อกนี่โอ้ ไอ้นี่ ตลอด เจ็บมาให้แม่ดูตลอดนี่ไงที่อกเขาอะ
อ๋อ
ใช่ไหม ใช่ไหมเจ๊อ้อ ตรงไหนอะ เจ็บเจ็บ
ตกใจ มันเจ็บ
โอ้มาแม่ขอโทษแม่ขอโทษแม่ขอโทษแม่ตกใจหมด
แล้วมีคนเสียงดัง
เออ ไม่ได้จับเขาแน่นๆไง มันนี่โอ้แม่ขอโทษมาเอาใหม่เอาใหม่ไหม ขอแน่นๆเอ้ยเจอ ฮะต้องดูใหม่ ตรงไหน ที่ท้องเขาเหรอ น้ำหนอง โดนกัดที่ท้องมา ใช่ไหมเจ๊อ้อดู
ส่องมาแล้วจับฮะ
อ่ะ จะเอาส่องไฟจะเอาส่องให้เห็นภาพไปนะ ไม่มันหนูไม่ได้เอาไว้นี่มานะ อดทนโอ้โหนี่ดูเลือดเต็มหยดเต็มเลยอะ ตรงไหน
ไปโดนอะไรมาน้ำเหลืองอะสิ
อะ มันกัดกันอะ
น้ำเหลืองอะเลย
อุ้ยเลือดเต็มเลยอะ ตรงไหนอะลูก
ไปเรียกตรงไหนของมัน
เนี่ยหยดติ่งๆเลย ที่ขาเหรอ ที่ขา หรือเปล่าขาบวมๆนี่โอ้ย
อ๋อมันเป็นแผลตรงนั้นนะ
ที่ขาโอเค โอเคเห็นแล้ว ทำไงอะ มอไซค์ก็ไม่ได้เอามา
เรามีกล่องอยู่เอาไหม
เอา
เอออ่ะ
เดี๋ยวหนูจะกลับไปเอาไอ้ยามาทำแผลให้มัน เอาไอ้ แป้งน้ำเกลือ โอ้ยดำ เดี๋ยวทนเอาลูกทนเอาแป๊บนึงแป๊บนึง อยู่ในกรงคอยแม่กันนะเดี๋ยวไม่ต้องเดินกลับไปเนี่ยมอไซค์ไม่ได้มาวันเนี้ย เลือดหยดติ่งเลย ไม่ขู่ไม่ขู่ มันพังกรงหรือเปล่าว่ากรงเล็กจังนะ ไหวไหมเจ๊อ้อ
กล่องเนี่ยเป็นกล่องจับแมวอาบน้ำ
มันจะพังกรงไหมเนี่ย เจ๊อ้อเฝ้าให้หนูเลยนะหนูกลัวมันพังกรงเนี่ย
ใช่มันทะลุไม่ได้หรอกท่านออกมาได้ก็
มัน อ่ะเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนพ่อคุณ เข้าไปก่อน
ที่แน่มันจะรอดไหมเนี่ย
เจ๊อ้อเจ๊อ้อเจ๊อ้อเฝ้าให้หนูเลยนะ ให้หนูกลับไปแป๊บนึง ได้ไหม เดี๋ยวอยู่นี่ไปก่อนเดี๋ยวแม่เอาข้าว ให้น้อง
ไม่ไปโดนกัดหมาอีกร่วงเป็นน้ำเหลือง
โดนกัดแล้วมันเป็นฝีหนองแตกหนองแตกอ่ะ
นี่
ว่าอยู่ว่ามันเดินกระเพกกระเพกเมื่อวานเนี้ยอยู่ตรงนั้นไปก่อนเดี๋ยวเอาข้าวให้น้องก่อน มานี่มานี่
เป็นไรลูกหืม
ดำ ตลอดเองเนี่ย หางานให้แม่ตลอด มาพาลูกมากินแล้ว อันนี้เดียวอันนี้ลงมา แล้วลูกมากินข้าว เร็วๆๆรถมาแล้วเร็วๆลูก รถมาด้วยนะเอาแม่หนูนี่แหละ หาลูกพาป้ากินข้าวไปก่อน เดี๋ยวฝากดูก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวหนูวิ่งไปเอา ไอ้นี่ อันเต๋ วิ่งตามทำไมไม่ต้องมาเลย ไม่ต้องมาเลยแม่จะไปเอายามาทาให้ดำไปเลยนะ กินยาแล้วกินยากลัวกล้อง ดำกลัวกล้องเลยเหรอดำ กินยานี่ยาแมวยาลดอักเสบ ยาลดอักเสบของ
ให้มันจะกินแล้วก็อย่าแบบ
ต้องจับอ้าปากด้าม อันนี้รู้ไหมมันจะยอมกินยาไหมเนี่ย มันจับเหงียนคอ อ้าปากหน่อยอ้าปากหน่อยนะครับอ่ะ กลืนลงไปกลืนลงไปกลืนลงไปอ่ะกินละกินละโอเค ไอเนี่ย อันนี้หนูตัดจุกหรือยังเนี่ย อ่ะคอยก่อน
<laughs>
เดี๋ยว ยังไม่ตัดจุกก็
บ้วนทิ้งก็ปะ
ไม่บ้วนไม่บ้วนกลืนไปละ มันเป็นยาลดอักเสบลูก ของแมว แม่โอ้ยไม่ตัดจุกจริงด้วยนะทำไง หนูจะเอาขูดกระปูเนี่ยให้มันขาด มีดก็ไม่เอามา นี่ขูดออกละขาดโอเค ไปก่อนไม่เป็นไรหรอก เจ็บจัง กลัวอะไรนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยพระคุณ อดทนนะดำ แผลตลอดว่าแล้วเมื่อวานเนี่ยเองอะ เดินกับ
ท่านกินยาแก้อะไรตัวเอง
แก้อักเสบของแมวหนูซื้อเตรียมเอาไว้
อักเสบ
มาลูกมาจะให้หรือเปล่าเนี่ย เพราะว่ามัน ไหนอยู่ตรงไหนที่มันออกอ่ะ เจ็บเจ็บจ้ะเจ็บจ้ะ แม่มองไม่เห็นแผลเองเลยเนี่ยดำ มันต้องเอากดเข้าไปในแผลแล้วก็บีบอ่ะ ขอดูหน่อยนะ นิดเดียวนิดเดียวนี่ไง
มันเป็นอะไรน้ำเหลืองค่ะ
จะเอาจับให้จับมือให้หนูได้ไหม เอาห่าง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 ปากมันหน่อยนะ
อาย
โดนไหมจะเอาโดนปะ โดนไหม เพราะว่า อดทนสิดำ ไม่ล้างแผลเองก็ไม่หายนะเอง ขามันถึงพื้นไง
ไม่ถนัด
ใช่มันข้างนี้ถ้าเป็นข้างนี้ยังถนัดนะ
มันแสบมันนะ
มันทำไม่ได้เนี่ย เอาแค่นี้พอเนาะกินยาพอ
ไหนโดนเลยเหรอ
หนู โดนนิดนึง โดน
เด็กเลือดไหลเหรอ
ไม่อันนี้แผลเก่า อดทนสิครับ เลือดหยดติ่งติ่งเลยแต่มันกินยาแก้อักเสบไปแล้วหนูว่าน่าจะพอแล้ว หนูไม่ถนัดเลยมันข้างนี้ มองไม่เห็น อีกข้างนี้ก็มือเจ็บ อดทนนะดำนะ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
จับของมาให้ตึงนะ หัวมันไอหัวโตมันเนี่ย ไปสู้กับใครเขามานักหนา อือหือ <laughs> ดุจริงเว้ย แต่มันแตกเองนั่นแหละเจ๊อ้อ ดูน้ำเกลือหนู ได้แค่นี้แล้วมั้งค่ะ มันแตก <laughs> ใช่ใช่
มันเป็นหนองปะ
ดูสักมัด
อืมเป็นหนองเลย
ใช่ใช่มันแตกก็แหละ มันกินยาไปแล้วเดี๋ยวมันก็คงหายอ่ะดูเลือดดูเลือดดิ
โอ้
ดูมัน นั่นออกมาเลย อยากกดมากเลยอ่ะ แต่ว่ามันโดนเล็บมันแน่ อยากกดแบบให้หนองมันออกอ่ะ ใช้ไม้ไหม
เอาไงเอาอะไรต่อ
ไม้มีไม้ไม่ใช่อ้อไม้ยาวๆนะ
ผ้าอะไร
นี่ไงข้างหนูเนี่ย มือไม้มันออก ไม้ กดตรงแผลมันไม้ยาวๆมีปะ
ไม้อะไร
ไม้ยาวๆ ไม้ยาวๆแบบหนูจะกดแผลมันนะ
ไม้ยาวๆแบบไหนล่ะ
กดให้หนองมันออกอ่ะ โอ้ยแม่ มือเจ็บด้วยข้างเนี้ย เลือดออกเลย อดทนสิลูกอดทน เลือดแม่ออก ได้แผลจ้า ดำเดี๋ยวหนูก็ไม่หายอันนี้ เดี๋ยวเขาจะดุไปไหน อันตรายมากเพราะว่าเขาไม่ได้ฉีดวัคซีน ไม่น่าทำได้ เอ้ยดำเอ้ยแต่แผลมันแตกแล้วนะ
ไม่ยาวไม่มีวะ
ไม่เป็นไรจ้ะอ้อม
จะบีบเอาหนองมันออกก็เหรอ
ใช่
แกก็บีบเอาหนองมันออกก็เหรอ
ใช่ใช่
อะดำอยู่ได้ไหม
ได้ได้ได้
เออ
จะยอมไหมอุ้ยมีด <laughs> มีดเลยเหรอ มันจะโดนมือ <laughs> ไปไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วโอ้แม่ขอโทษแม่ขอไป ไม่ทำแล้วพอละ
ไปไป
กินยาแล้วแหละ เจ็บ เฮ้ยกรรมเวรของมึง กินนี่ไหมไก่ บอกไม่มีเอาขอบคุณมากเลยเจ้าขอบคุณมากมากเดี๋ยวเอาไก่ให้มันกินอีกสักทีนึงกัน ชมคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆบ้านป้ารัตด้วยนะคะ